พรบสมรสเท่าเทียมกันนะคะซึ่งมันคือการแก้ตัวกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนาะนะคะตอนนี้ก็เข้าสู่สภาไปแล้วแล้วก็วาระแรกเนี่ยผ่านไปแล้วตอนนี้มีการจัดตั้งเป็นกรรมาธิการนะคะมาเพื่อพิจารณาแปรยติตัวพรบสมรสเท่าเทียมกันแล้วนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
พรบสมรสเท่าเทียมกันนะคะซึ่งมันคือการแก้ตัวกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนาะนะคะตอนนี้ก็เข้าสู่สภาไปแล้วแล้วก็วาระแรกเนี่ยผ่านไปแล้วตอนนี้มีการจัดตั้งเป็นกรรมาธิการนะคะมาเพื่อพิจารณาประชุมกันสัปดาห์ละครั้งทุกวันพุธค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีความคืบหน้ายังไงบ้างคะสัปดาห์ล่าสุดเลย
ต้อง คือต้องบอกว่าการทำงานเนี่ยอยากให้ทุกคนแบบชื่นชมเลยในความละเอียดถี่ถ้วนค่ะ เราดูในแต่ละมาตราเนี่ยวิเคราะห์กันอย่างละเอียดเพราะว่าเรื่องของความสมรสเท่าเทียมกัน มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟหลายๆคนเนี่ยรอมาเป็น10 ปีอยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเร็วๆหลายๆคนใจร้อนแต่ก็มีหลายๆคนที่มีหลายข้อกังวลใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นการทำงานของทางกรรมาธิการเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
ทำกันแบบว่าเข้มข้นใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆนะคะเรามีตัวแทนที่เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกรรมาธิการเนี่ยมีทางตัวแทนที่เป็น ผู้หญิงที่เป็นผู้ที่นับถือในศาสนาอิสลามก็มีตัวแทนที่เป็นผู้ที่มีหลากหลายทางเพศนี่ก็คือมาแบบมีหลากหลายจริงๆนะคะเป็นตัวแทนในทุกๆกลุ่มเลยนะคะแล้วก็มีทั้งภาคการเมืองภาควิชาการมารวมตัวกันนะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนึงที่มีการคุยกันและให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเนี่ยก็คือในเรื่องของระยะเวลาที่ว่าตัวพรบเนี้ยจะมีผลบังคับใช้ค่ะนะคะเพราะว่าถ้าตามที่มีอยู่ในร่างต้องบอกว่าที่เข้าสภาไปเนี่ยมันเป็นร่างเข้าไปสี่ร่างด้วยกันเป็นฉบับของทางครม.ฉบับของทางพรรคก้าวไกลฉบับของทางพรรคประชาธิปัตย์เราก็มีฉบับที่เป็นของภาคประชาชนซึ่งทั้งสี่ฉบับเนี่ยเราเอามาเปรียบเทียบกันแต่ละฉบับเนี่ยมันก็จะมีจุดเหมือนและจุดต่างกันบ้างนะคะเรื่องนึงที่มีการคุยกันเมื่อวานเนี่ยค่อนข้างเยอะก็คือในเรื่องของระยะเวลานะคะที่มันจะมีผลบังคับใช้เพราะว่าในตัวของฉบับครม.เนี่ยมีเขียนไว้120วันนะคะแต่ทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็รู้สึกว่า120วันมันอาจจะเป็นจำนวนวันที่มีการคุยกันไว้ตั้งแต่ครั้งก่อนหน้านี้ตั้งแต่รัฐบาลชุดก่อนที่ก็พยายามผลักดันเรื่องนี้ที่เป็นตอนนั้นเป็นตัว
ค่ะ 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 ค่ะ
ว่าจะร่างเป็นกฎหมายคู่ชีวิตขึ้นมาเลยไม่ใช่เป็นการแก้กฎหมายของแพ่งพาณิชย์นะคะจะเป็นการเขียนกฎหมายขึ้นมาใหม่อันนั้นสมัยก่อนนะตอนคู่ชีวิตเนี่ยเขาคิดว่าจะทำแบบนั้นตอนนั้นที่กรอบระยะเวลาก็คิดกันไว้120วัน
ค่ะ
ทีเนี้ยพอมันมาตอนเนี้ยมันเป็นการแก้กฎหมายที่มันมีอยู่แล้วก็คุยกันว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะย่นระยะเวลามาเพื่อว่าให้มันแบบ
ค่ะ
มีการบังคับใช้ที่เร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มีการคุยกันทางกระทรวงต่างๆที่เข้ามามีส่วนร่วมในกรรมาธิการเนี้ยค่ะก็รับโจทย์ไปคือความจริงยังไม่ได้ข้อสรุปนะว่าจะเป็น120วัน60วัน90วันเดี๋ยวมันต้องไปศึกษาอีกทีเพราะว่า มันจะต้องมันเป็นการเปลี่ยนครั้งใหญ่สำหรับประเทศไทยเหมือนกันนะ
ค่ะ
คะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางหน่วยงานราชการเองหรือว่าหน่วยงานใดก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยต้องมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อม
ค่ะ
อีกเยอะอะค่ะเขาก็กำลังจะไปศึกษากันอยู่ว่าจริงๆเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่เพื่อให้มันพร้อมจริงๆนะคะแต่ต้องบอกว่าอันนี้มันจะมี2ระยะเวลาด้วยกันขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยสื่อสารให้เข้าใจด้วยเลยคือในตัวพรบค่ะมันมีอยู่2มาตราตัวมาตรา2กับมาตรา67ซึ่ง2อันเนี้ยเป็นการระบุกรอบเวลา
ค่ะ
นะมาตรา2เนี่ยระบุกรอบเวลาที่บอกว่า120วันมีผลบังคับใช้เนี่ยก็คือเป็นระยะเวลาที่อาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อม สำหรับหน่วยงานต่างๆอย่างสมมติว่าจะต้องมีการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกันได้ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ต้องมี
ค่ะ
ค่ะ
เอกสารชุดใหม่เนาะแบบฟอร์มแบบใหม่สำหรับการกรอกสมรสที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนในส่วนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพศออกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวมาตรา 67 เนี่ยจะเป็นระยะเวลาอีก 180 วันหลังจากมีการบังคับใช้แล้วเมื่อพ
ค่ะ
ค่ะ
รบประกาศในราชกิจจานุเบกษาบังคับใช้แล้วเนี่ยไอ้ตัวมาตรา 67 เนี่ยจะบอกว่าอีก 180 วันเนี่ยให้กฎหมายลูกอื่นๆเนี่ยมีการปรับแก้ไขเพื่อให้สอดคล้องเพราะฉะนั้นมันจะมีสองเวลาเป็น2ขยัก2ก๊อกเพราะต้องบอกว่า
อืม ค่ะ
แค่เบื้องต้นเนี่ยที่ศึกษามามันมี50กว่ากฎหมายลูกเลยนะคะที่จะต้องแก้ไขเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่มีการ หารือกันในรายละเอียดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ